พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต ท่านพระสารีบุตรนั้นท่านแสดงว่าเป็นผู้มีปัญญามากสำเร็จก็ช้ากว่าเขา พวกบริวารนั้นทำอาสวะให้สิ้นไปก่อน พระโมคคัลลานะบวชได้7 วันจึงทำอาสวะให้สิ้นไปได้ ท่านพระสารีบุตรนี่ถึง15 วันท่านก็แสดงว่าเพราะเป็นผู้มีปัญญามากนั่นเองคิดมากเมื่อมีปัญญามากก็ต้องมีจุดที่สงสัยมากและจะต้องค้นคว้ามากท่านได้สดับคาถาของพระอัสสชิทั้งที่ท่านไม่ได้เคยฟังพระพุทธศาสนามาก่อนแต่ท่านก็จับใจความได้ทันที คราวนี้ก็น่าพิจารณาดูเหมือนกันสำหรับทุกๆคนที่ไม่เคยได้สดับพระพุทธศาสนามาก่อนหรือสดับมาบ้าง เมื่อฟังคาถาของพระอัสสชิดังนี้แล้วจะพึงเข้าใจได้อย่างไรหรือจะพึงจับใจความได้อย่างไร คิดดูดังนี้ก็พอรู้สึกว่าท่านมีปัญญามากจริงๆต่อมาก็ควรพิจารณาถึงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพระอัครสาวกทั้งสองว่าทำไมจึงยกเวทนาขึ้นแสดง ท่านแสดงว่าคนที่มีตัณหาจริตหยาบมักจะติดกายเช่นว่าแต่งร่างกายให้สวยสดงดงามแต่งบ้านเรือนเครื่องใช้เครื่องประดับต่างๆให้งดงามถึงแม้ว่าไม่สู้สบายนักแต่ว่าขอให้งดงามก็แล้วกัน บางทีก็ต้องยอมเป็นทุกข์เพราะต้องการความงดงามนั้น นี่เรียกว่าติดกาย ถ้าผู้มีตัณหาจริตละเอียดขึ้นก็มาติดเวทนาแต่โดยทั่วไปจะเรียกติดสุขคือไม่ค่อยคำนึงว่าจะงดงามหรือไม่งดงามอะไรสักเท่าไหร่ให้เป็นสุขมีสัปปายะคือให้สบายก็แล้วกัน สำหรับที่ติดเวทนานี้ออกจะมีตรงกันเป็นส่วนมากคือว่าต้องการให้สบายให้มีที่อยู่ก็เป็นสัปปายะคือสบายอาหารก็เป็นที่สบายเครื่องนุ่งห่มก็เป็นที่สบาย สิ่งต่างๆที่ต้องการให้เป็นที่สบายแต่ว่าเวทนานั้นไม่ใช่มีเพียงสบายอย่างเดียวก็ยังมีไม่สบายกับเป็นกลางๆอีกด้วย ฉะนั้นถ้าไปติดเวทนาก็เรียกว่าติดสุขหรือว่าติดสบายก็จะมีความเดือดร้อน และบางทีก็ไม่อาจที่จะทำอะไรได้เพราะเกิดความไม่สบายขึ้นเสีย ยิ่งในการที่จะประกอบการงานหรือในการเรียนที่จะต้องมีความทุกข์ต่างๆ ถ้าติดสุขหรือติดสบายแล้วก็ไม่อาจที่จะทำได้ ท่านพระอัครสาวกทั้งสองนั้นท่านเป็นบุตรอยู่ในตระกูลที่มั่งคั่งมีความสุขมากเมื่อมาบวชเข้าก็ต้องมาอาศัยนิสัยสี่ซึ่งในสมัยต้นพุทธกาลนั้นจะต้องใช้นิสัยสี่กันมากกว่าบัดนี้ ความไม่สบายก็จะต้องมีมากขึ้นเพราะการที่จะอยู่อาศัยการที่จะนุ่งห่มการที่จะขบฉันก็ไม่เป็นไปตามที่ประสงค์จะต้องไปบิณฑบาตเขามาฉันจริงๆ อย่างนี้จะเอาให้ถูกกับความปรารถนาก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แหละหากยังติดอยู่ยังชอบสุขเวทนาอยู่ถึงจะมีความรู้ความเข้าใจอะไรได้แจ่มแจ้งพอสมควรแล้วก็ตาม การปฏิบัติก็ยังดำเนินไปไม่สะดวก อันนี้น่าเห็นว่าจึงทรงยกเวทนาขึ้นมาเน้นก็เวทนาทั้งสามในขณะหนึ่งก็มิได้มีแต่เพียงอย่างหนึ่ง แต่ทุกๆอย่างก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีดับไปสิ้นไป ไม่ควรที่จะมายึดมั่นเพราะฉะนั้นเมื่อปล่อยเวทนาคือว่าปล่อยสุขเสียได้ก็เป็นอันว่าท่านไม่มีกังวลอีกแล้วจึงเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมแจ่มแจ้งหมด เป็นข้อความที่ควรคิดอุปสรรคในการทำงานในการเรียนหรือในการทำความดีทุกอย่างเนื่องมาจากติดสุขเป็นประการสำคัญอันหนึ่ง ถ้าสละความติดสุขยอมเผชิญทุกข์ก็จะต้องทำการทำงานจะต้องเรียนต้องศึกษาได้อย่างสบาย เรียนอะไรก็เรียนได้ทำงานอะไรก็ทำได้จะไปไหนก็ไปได้
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับขณะนี้เราบันทึกรายการอยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นะครับหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกครับ วันนี้ครับเราได้รับความเมตตาเช่นเคยนะครับจากพระเดชพระคุณพระเทพวัชรญาณกวีท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกและท่านเป็น รองประธานมูลที่แผ่นดินธรรมท่านมาร่วมสนทนาธรรมกับเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับวันนี้ก็ เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเกิดเหตุ แผ่นดินไหวครับผมแล้วก็คนที่อยู่ในตึกสูงคนที่อยู่ในอาคารสำนักงานหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็โกลาหลกันนะครับเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็เรียกได้ว่า เป็นนาทีชีวิตนะครับ หลายคนก็พยายามที่จะ วิ่งหนีออกมาให้เร็วที่สุดก็เบียดกันทับกันบาดเจ็บก็ไม่น้อยแล้วก็ที่หนักกว่านั้นก็คือ มีข่าวที่กระทบกระเทือนจิตใจคนมากมายนะครับก็คือมีอาคาร ที่ก่อสร้างอยู่นะครับใกล้จะแล้วเสร็จแล้วของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยถล่มลงมานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ ทำให้หลายคนไม่คิดถึงเรื่องของ ตายแล้วจะไปไหนหลายคนไม่คิดว่าจะทำบุญทางไงทำไมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนคิดไปถึงว่ามันเป็นเรื่องกรรมของประเทศชาติเราหรือเปล่าทำไมถึง แผ่นดินถึงพิโรธเช่นนี้ ทำไมภัยธรรมชาติถึงลงโทษได้แรงขนาดนี้ก็เลยมานมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับในมุมมองของทางพระพุทธศาสนาเราหรือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎกเราก็ดีหรือพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับผมครับ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจ กับ ผู้ที่สูญเสีย
ครับ
ใน อยู่ในตึกในซากตึกซากชีวิตที่อยู่ในซากตึกเนี่ย เอาออกมาไม่ได้ที่ออกมาได้ก็
ครับ
เจ็บหนัก
ครับ
บางคนก็เห็นแค่คอเอาแค่คอ แล้วก็ค่อยๆงัดกว่าจะงัดได้ก็หลายชั่วโมง
ครับ
หายใจไม่ออกบางคนก็รอดมีแมว แม่ลูกคู่หนึ่ง
ครับ
รอดออกมาน่ารักน่ารักแล้วก็เนาะกอดลูกอยู่อย่างนี้
อืมครับ
แมวตัวแม่กอดลูกน่าสงสารมาก เหตุเกิด ต่างๆเหล่านี้ เขาเรียกว่าอุบัติภัย
ครับ
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่เราคาดไม่ถึง ในบ้านของเรานั้นก็เกิด โดยธรรมชาติเนี่ยที่เชียงราย
ครับ
ก็เมื่อไม่นานมานี้เองที่เชียงรายฝนตกหนักนะฮะ น้ำหลากน้ำท่วมเราก็ได้ทราย
ครับ
คราวนี้ที่พม่าก็ได้ทรายนะ
อืม
แล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนจากพม่ามาถึงเราเมื่อ186
ครับ
ปีที่แล้วเหตุเกิดวันเดียวกัน
อืม
คือวันที่ 28 มีนาคม
โอ้ครับ
พ.ศ.
2368 พ.ศ.
โอ้
เดียวกันนี่แหละ
เดือนเดียวกันเลย
เดือนเดียวกันวันที่เดียวกันในสมัยรัชกาลที่ 3อันนี้ข่าวเขาเอามาข้อมูลมาจาก
วันเดียวกัน โอ้ครับ ครับ
จดหมายเหตุ
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่
ครับ
3ก็เลยทำให้คิดว่ามันมีวงโคจรของมันนะธรรมชาติเนี่ย
เออ
ถ้าเราคิดว่าเป็นกฎแห่งกรรม ก็น่าจะเป็นกฎแห่งธรรมชาตินี่แหละ
ครับ
สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนก็แน่นอน ก็คือกรรมกฎแห่งธรรมชาติ
ครับ
อันที่สอง กฎแห่งธรรมชาติที่มนุษย์ฝืน
อืม
หมายว่าฝืนธรรมชาติ
ครับ
ฝืนอย่างประมาท
ครับ
ถ้าเราฝืนแบบไม่ประมาทเราก็ไม่พลาด
ครับ
นะ อย่างตึกหลายๆตึก เราจะเห็นว่า อยู่ใกล้กันอยู่เคียงกันอยู่ที่ สร้างมาก่อนยาวนาน
อืม
ก็มั่นคง
ครับ
มนุษย์ฝืนธรรมชาติเหมือนกันนะที่ระเบิด หินระเบิดภูเขานำมาก่อสร้างเป็นตึกเนี่ยแต่เผอิญว่า
ครับ
ระมัดระวัง
อืม
คิดการไกลแล้วก็ ตึกหลังนั้นก็ต้าน แรงขับเคลื่อนของแผ่นดินไหวได้
ครับ
10 กิโลเมตรนะที่มันลึกลงไปเนี่ย
โอ้โหครับ
ที่มันสั่นสะเทือนในโลกใบเนี้ย
ครับ ที่เปลือกเคลื่อนไหวนะฮะ
เปลือกของโลกเนี่ย
ครับ ครับ
รอยเลื่อนสกายเมืองสกายนะ
ครับ
แล้วก็ห่างจากบ้านเราเนี่ยสกายจากห่างจากกรุงเทพเนี่ย
พังหนักเลยนะฮะสกาย ครับ
1,100 กิโลเมตร
โอ้โหครับเกินเชียงใหม่อีกนะฮะ
แล้วก็ หวั่นไหวแตกออกไปเนี่ยลึก
ครับ
10 กิโลเมตรก็ลึกมากเลยนะ
ลึกมากครับ10 กิโล
เท่ากับ เครื่องบินบินอ่ะ
บินครับ
เครื่องบินเนี่ย
ครับ ครับครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่ามนุษย์ของเรามีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น และยังมีหมอดู
<laughs>
มาทำนายทายทักให้
ฮะ
ตกอกตกใจอีกนะว่า
บอกจะมีอีกนะฮะ
มันจะมีน้ำ
<laughs> ครับ
ว่าอย่างนั้น
นั่นนี่ครับโอ
อ้าว
้
พอดี กลับจาก อุดร
ครับ
ก็มาที่อำเภอ ใกล้ๆประโคนชัย
ครับ
ปักธงชัยแถวนั้นอ่ะโอ้โหน้ำมาจากไหนไม่รู้เต็มท้องทุ่งเลย
อืมครับ
ชาวบ้านเขาก็งงว่า มันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาน่าจะเป็นเขื่อน
ครับ
ปริแล้วก็แตก
อืม
แล้วน้ำก็ทะลักออกมา
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุให้เราได้เข้าใจว่าหนึ่งกฎแห่งธรรมชาติที่มันมีวงโคจรของมัน
อืม
สองกฎ ที่ธรรมชาติ ถูกมนุษย์ เบียดเบียน
ครับ
เบียดเบียนมากๆเข้า ก็ไปกำหนดกฎธรรมชาติให้เร็วขึ้น
อืม
เช่นความร้อน
ครับ
ของโลกก็ทำให้โลกปริแตก
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าภูเขาไฟจะระเบิดในบางจุดเช่นฟูจิ
อืม ครับโอ้
<laughs> หรือที่ อินโดนีเซีย
ครับ
ก็จะปะทุขึ้นมาอีก
อืม
ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็อย่าเพิ่ง ตระหนกตกใจมากบางคนขายคอนโดตอนน้ำท่วม
ครับ อ่า
ขายบ้านไปซื้อคอนโด ตอน
แผ่นดินไหวนะฮะขายคอนโดมาซื้อบ้านนะครับ
ขายคอนโดมาซื้อบ้าน
ครับ
ต่อไปนี้ก็พอคาสิโนมาก็อาจจะขายทั้งบ้านทั้งคอนโด <laughs> ไปเล่นคาสิโนหมดตัวอะไรเงี้ย
โอ้ครับ <laughs> นั่นเลยครับมี
<laughs> กางเต็นท์
บางคนก็บอกเฮ้ย เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะฮะกับบางคนก็คิดไปต่างๆนาว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้แผ่นดินพิโรธนะฮะก็มีแต่ละคนก็คิดไปพูดไปต่างๆนานาที่วิเคราะห์กันนะครับแต่หลายคนตื่นตระหนกครับหลายคนทุกวันนี้บางคนถึงคิดว่าเฮ้ย จะตายละ ชีวิตจะอยู่ไปยังไง รีบไปเที่ยว <laughs> รีบไปใช้เงินดีไหม อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำในชีวิต ก็มาทำดีกว่าไม่ต้องสนใจหลักศีลธรรมหลักคุณธรรมกันแล้วบางคนคิดอย่างนั้นนะฮะ
เป็นไปได้
ทำยังไงดีครับแบบนี้ครับ
<laughs> ก็คืออย่าประมาทในชีวิตไม่ว่าเราจะ เจอวิกฤตอย่างไรก็ตาม
ครับ ครับ
เพราะว่าชีวิตที่ เราได้มาเนี่ย มันเสี่ยงทุกวันนะ
ครับ
แต่ละวันเนี่ยมันก็เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงว่าจะอยู่รอดไหมเสี่ยงว่าจะตัดสินใจยังไงเสี่ยงเสี่ยงด้านคำพูดด้านอารมณ์มันเสี่ยงตลอดเวลา
ครับ
และมนุษย์ก็พยายามที่จะหาทางเอารัดเอาเปรียบกันทุกวิถีทาง ยิ่งเรามาถกเรื่อง เอ๊ะเหล็กทำไมเป็นอย่างนี้ปูนทำไมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
การก่อสร้างบริษัทนั้นบริษัทนี้หนักเข้าไปอีก โรงงานได้มาตรฐานไหม
ครับ
มันก็เลยเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่า ฝ่ายผู้บริหารก็ดีฝ่ายผู้ บริหารประเทศบริหารองค์กร
ครับ
หรือบริหารงบประมาณก็ดีก็ต่างก็ช่วยกันอันนี้เป็นกำลังใจให้ว่าต่อไปเอาบทเรียนนี้
ครับ
เอาเหตุการณ์นี้
ครับ
มาเป็นแบบฝึกหัด
อืม
บทเรียนต่างๆว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาจะเกิดอะไร
อืม
ต่อไปแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไร
ครับ
จำได้ไหมที่ไต้หวันมันมีตึกหนึ่ง
ครับ
ที่สูงมากรู้สึกจะ 101 เมตร
ครับ 100 กว่าชั้นครับ
เขาเรียกตึก 101แล้วเขาก็มีลูกตุ้มหนักเท่ากับช้างประมาณ100ตัว
ครับครับ อืมครับ
ที่อยู่กลางตึกนะ
คอยถ่วงไว้นะฮะ
ถ่วงเวลาตึกโดน
แรงสั่นไหว
แผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ
ลูกตุ้มตัวนี้มันก็จะเหวี่ยงตา
ประคอง
ประคองมาทางนี้มันก็จะเหวี่ยงอะไรเงี้ย
ฮะ ไม่ให้ไหวเยอะนะครับ
ไม่ให้ไหวเยอะ
ครับ
ดึงกลับ
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าตึกในที่ต่างๆการออกแบบในอนาคต จะต้องคำนึงถึงแผ่นดินไหวอย่างแน่นอนเลยถ้าใครไม่ผ่าน กระบวนการแผ่นดินไหวก็อาจจะ ไม่ได้รับใบอนุญาตอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับแล้วความคิดของคนที่ คิดว่า ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เหลือเวลาน้อยแล้ว ไม่ค่อยจะระวังเรื่องศีลธรรมเรื่องอะไรแล้วนะครับ
ครับ
อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกินอะไรก็กินนะครับ ไม่สนโลกแล้วเพราะเดี๋ยวก็ตายนะครับแผ่นดินไหวก็ตายอยู่ไปก็
ตายแน่นอน
ตายแน่นอนงั้นทำสิ่งที่ไม่อยากทำดีกว่า เราจะมีอะไรไป
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะเป็นสิ่งที่น่าคิดถ้าเราคิดว่ายังไงก็ตายทรัพย์สมบัติ
ช่วยเตือนสตินะครับครับ ครับ
เราก็รีบๆใช้ให้หมดซะอันนี้ยิ่งประมาทหนักเข้าไปอีก
ครับ ครับครับ
เรายิ่งต้องระมัดระวังเพราะว่า มันอาจจะไม่ตายก็ได้เงินหมดแล้ว
นี่สิครับใช่ไหมฮะครับต้องซ่อมบ้านนะ
ทรัพย์สินก็ ซ่อมบ้านอีก
ครับ
บางคน <laughs> เรื่องที่มันร้ายคือว่าตายแล้วเงินหมดก่อนตาย
เอา
<laughs>
ได้ลำบากนะครับ
เป็นโชคร้ายที่สุดเลย
ครับ
แล้วอย่าคิดว่าเงินเป็นตัวรับรองชีวิต
ครับ
หรือกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันจะมารับรองเรา
ครับ
มันรับรองอะไรไม่ได้แผ่นดินไหวไม่มีใครรับ ทำกรมธรรม์นะ
ครับ
ไม่มีบริษัทไหนรับทำกรมธรรม์ ไฟป่าที่ลอสแองเจลิสก็มานะ
อืมครับ
น้ำหลากแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิพวกนี้
ครับ
เขาก็บอกว่า มันจะเกิดขึ้นแบบอย่างรวดเร็ว
ครับ
ต่อไปนี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดจะประสบภัยเท่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า อากา
ครับ
ศที่มันมีทั่วโลกเนี่ยมันเป็นอากาศอันเดียวกัน
ครับ
ไม่มีที่ไหนจะบริสุทธิ์ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าลมมันพัดใช่ไหมล่ะพัดไปพัดมา
ครับ ถ่ายเทไป
ไม่ได้หมายความว่าที่ภูเขาลูกนั้นบริสุทธิ์จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มันมีลมพัดไปเอาอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ไปแล้วก็เอาอากาศบริสุทธิ์มาหมุนเวียนอยู่อย่างนี้
ครับ ครับ
ฉะนั้น ทางที่ดีเราต้องมา อยู่ด้วยความไม่ประมาทในชีวิต
ครับ ครับ
หัดปลูกต้นไม้ร่วมกันจะต้องมีกติกาว่าทุกคนต้องมีพื้นที่ปลูกต้นไม้เพื่อให้โลกมันเย็น
ครับ
ถ้าเราปลูกต้นไม้เก็บเมล็ดพันธุ์มาปลูกโลกมันก็จะเย็นใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าเย็นแน่นอนยกตัวอย่างเช่นที่ซาอุดิอาระเบีย
ครับผม
ที่เราไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจน ว่า เขากำลังจะเปลี่ยนนโยบายเขานะ
ครับ
เปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นป่าใหญ่ใน100 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม ครับ
ป่าใหญ่จะต้องเต็มพื้นที่ทะเลทรายทั้งหมด
ครับ
การคิดร่วมกันเช่นนี้ก็ทำให้มีการตื่นตัวอย่างขมีขมัน
ครับ
แล้วก็สั่ง ต้นไม้เข้าไปปลูกในประเทศของเขาเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านต้น
อืม ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าเขารอได้100 ปี
อืม
ลูกหลานรุ่น 2-3 รุ่นนั่นแหละ
ครับลงทุนให้คนรุ่นต่อไปนะฮะ
ลงทุนให้ลูกให้หลาน
ครับ
ในขณะที่บ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีทะเลทรายนะ
ครับเราตัดเยอะนะ
ไม่แน่อีก100 ปีข้างหน้าเขา
<laughs> อาจจะกลับกันนะครับ
กลับกันเราเป็นทะเลทรายอาจจะต้องย้ายขอต้นไม้จากเขามาปลูกในบ้านเราก็ได้
<laughs> ครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น อย่าประมาท
ครับ
ในชีวิตอย่าประมาท
ครับ
เหตุการณ์
อืม
อย่าประมาทธรรมชาติอย่าประมาท ลูกหลานของเราว่าจะอยู่อย่างไรอย่าประมาทคิดไกลๆ100
อืม ครับ
ปีข้างหน้าอย่างที่เขาคิดเนี่ย
ครับ
จะทำให้เราอยู่ได้
อืมครับอย่างนี้ ยิ่งมีภัยพิบัติมากไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวมีสึนามิมี น้ำท่วมนะฮะมีไฟป่าอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตายกตัวอย่างมา เรายิ่งต้อง เพิ่มเรื่องของความไม่ประมาทมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวชีวิตจะหมดแล้วใช้ชีวิตโดยไม่ แบบไม่สนอะไรเลยแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความประมาทตามกิเลสความโลภความโกรธความหลงไปเลยก็จะยิ่งทำให้ชีวิตเสี่ยงภัยแล้วก็ยิ่งทำให้ชีวิตเรา เรียกได้ว่าอยู่ในสภาวะที่ไร้ทิศทางใช่ไหมครับไร้เป้าหมายนี่ใช่ไหมครับ
คือ ธุรกิจกับธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกัน
ครับ
กฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งกรรมก็ต้องเดินทางไปด้วยกัน
ครับ
กฎหมายก็ต้องคำนึงถึงธรรมชาติด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ตึกถล่มแล้ว
อืม
แผ่นดินระเบิดแล้ว
ครับ
หรือว่าถูกกฎหมายแต่ว่าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย กฎหมายก็ ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่า ตัวหลักสำคัญก็คือโลกที่เราอยู่บนผิวของมันเนี่ยนะ
ครับ
มันถูกเจาะถูก ชอนชัยถูกแสวงหาถูกขุดเนี่ย ภูเขาถูกระเบิดต่างๆมัน ร้อนและอุลงไปข้างล่างเนี่ย
ครับ
เราเชื่อหรือไม่ว่ามีภูมิเทวดารักษาโลก
ครับอืม
อากาศเทวดารักษาอากาศ
อืม
รุกขเทวดารักษาต้นไม้
ต้นไม้ครับ
ตอนนี้ท่านเหล่านี้ เหมือนไม่มีตัวตนนะแต่เวลา
ครับ มีเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมา
มีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย คิดถึงท่านบ้าง
ครับครับ
หันมา บูชาธรรมชาติบ้างก็ดีเพราะในธรรมชาตินั่นแหละคือเทพ
ครับ ครับก็เหมือนอินเดียนะฮะเขาบูชาธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เขาเอาธรรมชาติเนี่ยเอาเทพไว้กับธรรมชาติ ฮินดูไว้กับต้นไม้ใช่ไหมครับบูชาต้นไม้เอาไว้กับแม่น้ำนะครับบูชาแม่น้ำโอ้ครับ
คนอาจจะคิดว่าเขางมงายนะ จริงๆไม่ใช่นะ
ครับเขารักธรรมชาตินะครับ
เขาสร้างรูป
ครับ
เคารพไว้ในมุมต่างๆไว้ในน้ำใน
ครับ
ดินในต้นไม้ในทะเลในภูเขาแม้แต่ใน
ครับครับ
เคหสถานของเขาเนี่ย เขาไม่ได้งมงายหรอกแต่เขาบูชา
ครับ เพื่อรักษาไว้นะครับ
รักษาไว้ให้ดินบริสุทธิ์ให้ต้นไม้ยังคงอยู่
ครับ ครับครับนี่ก็ถือว่าเป็นอุบายอันแยบคายอันหนึ่ง
อุบายอันแยบคาย
นะครับที่เอาเรียกว่าศาสนาไปไว้กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้ศาสนารักษาธรรมชาตินะครับ
ใช่ฮะ
ต้นไม้เขาไม่ตัดเขาไม่รับประทานด้วยนะครับ <laughs> เพราะถือว่าเป็นเทพอยู่ในนั้นนะครับอย่างใบกะเพราบ้านเราเนี่ย
ใช่ฮะ
เขาก็บูชากันนะครับเขาไม่
อืม
เขาอนุรักษ์ไว้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอุบายของศาสนาหนึ่งในอินเดียนะครับที่ทำให้ธรรมชาติในอินเดียวันนี้ยังคงอยู่นะครับและวิถีคนก็ยัง
ครับ
ควบคู่กับสิ่งนี้มา ตราบนานเท่านานนับพันปีนะครับก็ยังรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้เพราะฉะนั้นคงจะต้องมาคิดกันให้ดีนะครับในโลกที่เจริญมากๆจากแต่ก่อนเราอยู่กับดินกับทรายใช่ไหมครับอยู่กับพื้นราบนะครับวันนี้เราขึ้นมาอยู่บนตึกสูง
อืม อืม
แต่ก่อนเรามีลมมีร่มไม้ใช่ไหมครับเย็นสบายเดี๋ยวนี้ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศใช่ไหมครับชีวิตต่างๆมันเปลี่ยนไปมากเพราะอะไรเพราะว่าเราออกจากธรรมชาติไปนะครับวันนี้ถ้ากลับมาอยู่กับธรรมชาติให้ได้มากรักษาธรรมชาติให้ได้มากมีสติให้มากก็คงจะผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆไปได้นะครับอย่างที่ท่านเจ้าคุณยกตัวอย่างต้องกราบนมัสการขอบคุณอย่างสูงครับ
แน่นอน เจริญพร
ก็คงจะต้องกลับมาคิดกันมากๆเลยนะฮะบางทีเราลืมธรรมชาติไปเราห่างธรรมชาติไป เราอยู่แต่กับ สิ่งที่เป็นเรียกว่าของเสมือนจริงใช่ไหมครับความเย็นแต่ก่อนมาจากลมเดี๋ยวนี้ก็เป็นความเย็นเทียม จากเครื่องปรับอากาศใช่ไหมครับที่เป่าผ่าน คอยเย็นแต่ขณะเดียวกันด้านนอกมีคอยร้อนที่เป่าความร้อนออกไปอยู่ มันไม่ได้เป็นความเย็นที่แท้จริงเลยใช่ไหมครับ ตึกที่สูงมันต้องมีเสาที่เสียบลงไปข้างล่างในพื้นดินมากมายใช่ไหมครับนี่แหละครับ เราเสียบไปมากมายขนาดนั้นแผ่นดินก็ต้องเคลื่อนตัวถูกกระทบมากมายเช่นเดียวกันวันหนึ่งก็ต้องมีการบิดตัวเคลื่อนตัวสิ่งเหล่านี้ต้องกลับมาคิดนะครับ เราต้องมีสติให้มากแล้วก็ต้องรู้ว่าธรรมชาตินั้น มีคุณค่ามากนะครับอย่าทิ้งธรรมชาติอย่าไปเบียดเบียนธรรมชาติอย่าไปทำลายธรรมชาติ แล้วเราจะสามารถอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขครับวันนี้เวลารายการเราหมดลงแล้วครับท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกับรายการแผ่นดินธรรมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับธรรมะสวัสดีครับ
จิต ไม่เย็น ก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ